สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องการหาร เราจะหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ สิบ หารจำนวนใดเท่ากับ สอง เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สอง คูณอะไร จะได้ สิบ สอง คูณอะไร จะได้ สิบโดยการท่องสูตรคูณสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณห้าเป็นสิบก็จะได้ สิบ หาร ห้า เท่ากับ สอง ยี่สิบสี่ หารจำนวนใด เท่ากับ สาม เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สาม คูณอะไร จะได้ ยี่สิบสี่ สาม คูณอะไร จะได้ ยี่สิบสี่โดยการท่องสูตรคูณสาม สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ หาร แปด เท่ากับ สาม ยี่สิบ หารจำนวนใด เท่ากับ สี่ เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า สี่ คูณอะไร จะได้ ยี่สิบ สี่ คูณอะไร จะได้ ยี่สิบ โดยการท่องสูตรคูณสี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่ คูณห้าเป็นยี่สิบ ก็จะได้ ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ สี่ สิบห้า หารจำนวนใด เท่ากับ ห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า ห้า คูณอะไร จะได้ สิบห้า ห้า คูณอะไร จะได้ สิบห้า โดยการท่องสูตรคูณห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้า คูณสามเป็นสิบห้า ก็จะได้ สิบห้า หาร สาม เท่ากับ ห้า สามสิบ หารจำนวนใดเท่ากับ หก เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า หก คูณอะไร จะได้ สามสิบ หก คูณอะไร จะได้ สามสิบ โดยการท่องสูตรคูณหก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ หก คูณห้าเป็นสามสิบ ก็จะได้ สามสิบ หาร ห้า เท่ากับ หก สี่สิบสอง หารจำนวนใด เท่ากับ เจ็ด เป็นการหาร เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า เจ็ด คูณอะไร จะได้ สี่สิบสอง เจ็ด คูณอะไร จะได้ สี่สิบสอง โดยการท่องสูตรคูณเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ดคูณหก เป็นสี่สิบสอง เจ็ด คูณหก เป็นสี่สิบสอง ก็จะได้ สี่สิบสองหาร หก เท่ากับ เจ็ด สี่สิบ หารจำนวนใดเท่ากับ แปด เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าแปด คูณอะไร จะได้สี่สิบ แปด คูณอะไร จะได้สี่สิบ โดยการท่องสูตรคูณแปด แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปด คูณห้าเป็นสี่สิบ ก็จะได้ สี่สิบ หาร ห้า เท่ากับ แปด สี่สิบห้า หาร จำนวนใด เท่ากับ เก้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า เก้า คูณอะไร จะได้ สี่สิบห้า เก้า คูณอะไร จะได้ สี่สิบห้า โดยการท่องสูตรคูณ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สี่ เป็น สามสิบหก เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า ก็จะได้ สี่สิบห้า หาร ห้า เท่ากับ เก้า สามสิบห้า หาร จำนวนใด เท่ากับ ห้า เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า ห้า คูณอะไร จะได้ สามสิบห้า ห้า คูณอะไร จะได้ สามสิบห้า โดยการท่องสูตรคูณ ห้า ห้า คูณ หนึ่ง เป็น ห้า ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ห้า คูณ สาม เป็น สิบห้า ห้า คูณ สี่ เป็น ยี่สิบ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า ก็จะได้ สามสิบห้า หาร เจ็ด เท่ากับ ห้า สี่สิบแปด หารจำนวนใด เท่ากับ หก เป็นการหาร เวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า หก คูณอะไร จะได้ สี่สิบแปด หก คูณอะไร จะได้ สี่สิบแปด โดยการท่องสูตรคูณหก หก คูณหนึ่งเป็นหก หก คูณสองเป็นสิบสอง หก คูณสามเป็นสิบแปด หก คูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หก คูณห้าเป็นสามสิบ หก คูณหก เป็นสามสิบหก หก คูณเจ็ด เป็นสี่สิบสอง หก คูณแปด เป็นสี่สิบแปด หก คูณแปด เป็นสี่สิบแปด ก็จะได้ สี่สิบแปด หาร แปด เท่ากับ หก อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ